มวยมันจะเอาเปรียบกันอ่ะมันกรรมการต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าปล่อยเอาเปรียบใช่ไหมมวยมึงเด้งตีจริงแต่มือมึงเกี่ยวเชือกตลอดอ่ะมึงไม่ดูอ่ะกรรมการอ่ะใช่ไหมอ่ะไอ้ห่ามึงจะเอาเปรียบ คู่ต่อสู้มันก็ต้องมีจรรยาบรรณของนักมวยด้วยไม่ใช่จะเอาแต่เปรียบเขา ต่อยมวยอ่ะเราแพ้เรายอมรับว่าแพ้ก็คือตัดสินไปแล้วแต่ทีเนี้ยก็ต้องปรับปรุงกรรมการอ่ะไอ้ห่ามวยเกี่ยวเชือก3-4 เที่ยวมึงไม่เตือนเลย มึงแค่กระซิบอย่างเดียว ไอ้ห่า ทำมวยอ่ะมันต้องทำแบบให้มันแบบสมศักดิ์ศรีแพ้ก็คือแพ้เราไม่ว่าหรอกเราไปทำใหม่สู้กันใหม่ แต่นี่มันเหมือนเอาเปรียบกันอ่ะใช่ไหมอ่ะมวยอ่ะมึงเกี่ยวเชือก3-4 เที่ยวนะมืออย่างเงี้ยไอ้ห่ากรรมการไม่เตือนเลย ใช่เปล่าวะมึงจะมาเทคนิคอะไรมันผ่านไม่ผ่านสายตาคนที่เขาดูหรอก กรรมการมันต้องชัดเจนเลย ไอ้ห่า
พี่เพชร พูดถึงเรื่องตัดสินของกรรมการเลยครับ
ไอ้ตัดสินน่ะผมว่ามองโอเคถ้าจะให้แพ้ลูกที่เราคารวะเนี่ยเรายอมรับอย่างนั้นน่ะเพราะมวยมันก็ไม่ได้ห่างอะไรกันมาก
มันเป็นชิงดำนะยก
ใช่ไหม มวยมันชิงดำแต่ทีเนี้ยกรรมการน่ะผมมาข้องใจกรรมการมากไปดูเทปได้เลยเนี่ยย้อนดูเทปมันเลยได้เลยว่ามันเกี่ยวเชือกกี่ครั้ง แล้วกรรมการน่ะมันต้องมีจรรยาบรรณดิมึงจะให้เขาเอาเปรียบไอ้นี่ดิไอ้พูดถึงกระดูกมวยก็ได้เปรียบมันอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ เอาให้มันเป็นกลางหน่อย อย่าเอาเปรียบ อย่างนี้ไม่ดีหรอก ไอ้ห่างกระดูกเด็กมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วชื่อชั้นก็ห่างกันเยอะแล้วใช่ไหมมันต่อยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว ผมมาแพ้ไม่เคยไปชวนใครตีหรอกนะแพ้ก็คือแพ้ไปสร้างกันใหม่ทำกันใหม่ แต่อย่างเงี้ยไม่ถูกไงมัน3-4 เที่ยวมันเกี่ยวเชือกอ่ะใช่ไหมไอ้นี่ดึงออกมาแขนมันติดเชือกอยู่ไงมันจะไปออกไงวะ โธ่ไอ้ห่า เราแพ้เราไม่ว่าหรอก แพ้เราก็ไปทำใหม่สร้างน้องใหม่แพ้ลูกไหนแก้เอา มวยมาถ้าที่แพ้ถ้าแพ้โอเคลูกนั้นอ่ะโอเคเราโดนเขาลูกนั้นอ่ะเพราะมวยเบียดกันมา ก็ไม่ได้ห่างมาก 2-1 3-1 มันชูได้หมดแหละ ผมไม่ต่อยมวยมาจนจะเลิกแล้วไอ้เหี้ย แผลโกงแผลไม่โกงผมรู้หมดแหละ
มีโอกาสจะเจอกันใหม่ครับพี่เพชรครับต่อยกันสนุกมากเลย
ไอ้ต่อยได้ผมอ่ะแต่ให้มีจรรยาบรรณหน่อยแค่นั้นเองตัวเด็กก็ต้องมีจรรยาบรรณมึงเป็นนักมวยอ่ะมึงจะไปเอาเปรียบผู้ต่อสู้มันก็ไม่ดีหรอก เขาเลิกกันแล้วสมัยเนี้ย จะไม่น่าเสื่อมมึงก็พอแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องไปเกี่ยวเชือกหรอกคุย ครับ ไอ้เหี้ย นะ มาพูดกันแบบนี้แหละ
พี่เพชรวันนี้ถือว่าพอใจผลงานของเพชรศรีนินไหมครับ
ผมมาพอใจเพราะน้องอ่ะมันขึ้นชั้นผมเข้าใจอยู่นะเด็กอ่ะมันก็ตั้งใจเต็มที่มันก็อยากชนะใช่ไหมแต่ทีเนี้ยผมคาใจกรรมการว่าให้คุณมีจรรยาบรรณหน่อยของกรรมการน่ะ ใช่ไหมหน้าเสียแล้วก็ไปลองอยู่แล้ว
อัดฉีดน้องก็เท่าไหร่วันนี้มันล็อกครับ
อาชีพเท่าไหร่ไม่รู้ว่า ผมไม่เสียดายอาชีพหรอกผมพุ่งตรงผมเสียดายความรู้สึก
อ๋อ
อาชีพนะมันเงินมันนอกกาย
เพชรปอบุรพา
มันไม่ได้ไงคือมันผมทำมวยมาแล้วมันโดนแบบเนี้ยมันเสียความรู้สึกนะ
เข้าใจ
กับหัวหน้าค่ายกับเทรนเนอร์เนี่ยให้น้องๆเตะเป้าทุกวันเนี่ยมันเหนื่อยใช่ไหม
ไม่มัน ครับ
ผมทำมาผมไม่ได้อะไรหรอกผมพูดตรงทำมวยอ่ะเฮียเสียตังค์ ไอ้มานี่ก็8-9 พัน มานอนแต่เมื่อวานเนี่ยเปิดโรงแรม2 คืน 3,000 4,000 ค่ากินค่ารถอีก
ถ้าเตือนแพ้เลย
10,000 บาท
เตือนแพ้เลย
ใช่ไหมผมทำมวยเนี่ยผมไม่อยากไอ้นี่หรอกเฮียแต่มันเกินไปไง
เตือนแค่อะไร กรรมการไม่เตือนใช่ไหม
มันต้องเตือน
ที่โมโหเรื่องไง
เอาเนี่ยผมบอกเลยมือหนีบเชือกเนี่ยมึงไอ้นี่ดึงออกมายังดึงไม่ได้อ่ะมึงจะดึงไงอ่ะมือมึงหนีบเชือกไว้อ่ะกรรมการก็ดันเข้าไปอีกใช่ไหมดันแล้วค่อยแยก
เมื่อกี้น้องมวยกับกรรมการ อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
มึงไม่เตือนเลย3 เที่ยว 4 เที่ยวอ่ะ
อ่าเมื่อกี้นักมวยครับผมนะครับแล้วว่าไงบ้างอ่ะเปิดปากหน่อย
ก็เห็นอย่างที่เห็นแล้วครับกรรมการเขา ผมพอดึงออกมาแล้วพี่เขาก็อยู่กับเชือกครับ
ล่ะ
แล้วกรรมการเขาไม่เตือนครับเขาก็ซิบกระซิบกระซิบ
กระซิบข้างหูว่ามันเห็นภาพเลย
กระซิบข้างหู
อ๋อได้ยินใช่ไหม
กระซิบว่าอะไรตอนนั้นได้ยินว่าอะไรครับ
เขาบอกว่าอย่ากระซิบนะครับอย่าจับเชือกอย่าจับเชือก
จับเชือก
อยากจับเชือกแต่เขาแค่กระซิบ
พูดกับ
กระซิบครับกระซิบครับ
ไม่ได้เตือนอย่างจริงจัง
ครับแต่มันหลายรอบครับ3-4 รอบอย่างที่เห็น
เราสงสัยตรงที่ว่าเขาไม่เตือนอย่างจริงจังใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ พอผมเด้งตีปุ๊บแขนผมเกี่ยวเชือกกรรมการจะเตือนผม
อ๋อ
เป็นขนาดนี้
ก็จะเตือนผมอีก
กรรมการเตือน
เพราะบวยมันจะสูสีอยู่ครับ
พอเราหน่อยเดียวกรรมการเตือน
ใช่
ไอ้แพ้เราไม่ว่าหรอกมันเป็นเกมกีฬา
เราคลางแคลงใจ แต่ว่ามวยก็คู่ขี้นะต้องยอมรับ
เกมกีฬาแต่คือทีเนี้ยมัน
มันใกล้เคียงแบบเราได้เปรียบ
แพ้ผมไม่ว่าแพ้ผมก็รู้ตัวอยู่ครับแต่ว่า
อ่า
อย่างที่เห็นแล้วเอาเปรียบ
แล้วอ๋อ
มีโอกาสเจอไหมน้องคาใจไหม
จะเจอกันใหม่จะเอาไงเนี่ย
ผมไม่เจอแล้วครับมวยไข่ผมไม่เจอแล้ว
อ๋อไม่เจอเอาเจอนะ
คราวนี้ผมไม่เจอของเขาตัวอื่นด้วยครับ
เอาจะขอตัวเออดีกว่าฮะอ่ะแล้วว่าไงเป็น
ไม่เอาเลย
ตัวผมเองอ่ะผมก็พูดตรงว่าผมทำมวยอ่ะผมอยากให้นักมวยอ่ะได้ดีนะครับอาชีพนักมวยเป็นอาชีพที่สุจริตที่สุดนะครับแต่กรรมการมันต้องสุจริตตามด้วยไม่ใช่ไม่สุจริตไอ้เหี้ย
ไง อ่า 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 อ่าครับผม
มึงไม่เคยสุจริตเลยอ่ะ
อ๋อโอเค
มาหลายครั้งแล้วไง
อ๋อ
กับมวยผมเนี่ยหลายครั้งมากเลย
อ่าโอเค
ใช่ไหมใครเล็กแต่พวกคุณอย่ามาเปรียบให้มันนะให้เด็กอ่ะคุณให้โอกาสเด็กมาต่อยแล้วอ่ะคุณต้องเปิดให้กว้างเลย
อ๋อ อ่า
ใช่ไหมกรรมการก็ต้องกว้างไม่ใช่มึงจะมาแค่มึงจะมาเอาค่าใหญ่ค่าใหญ่อย่างเดียวค่าเล็กก็ตายดิ
อ่า
ใช่ไหมอ่ะ
โอเค
น้องพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อย
อ่ะสุดท้ายนี้พูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยเนาะ
ก็ ติดตามต่อไปเลยครับ ไฟหน้าจะทำดีนะครับ
เหี้ยแม่ง เกี่ยวเชือกสามเที่ยว
โอเคก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ถ้าเราได้รับการชูมืออาชีพเท่าไหร่
น่าจะ200,000ครับได้
200,000 เลยนะได้เลยนะ
ไอ้เงินผมไม่เสียดายครับแต่ผมเป็นนักมวยผม มันซ้อมมวยมันก็เหนื่อยแล้วครับอย่าง
เฮียลองสู้ต่อไป
คิดว่าถ้าไม่ล้มที่มุมแดงดอกนั้นนี่
ไอ้ล้มไม่ล้มอะครับไอ้ล้มอะล้มมันโอเคแพ้อาจจะแพ้ได้แต่รอกรรมการเตือนเลยแพ้ผม
ก็ไปเลยราคา
ไปเลยไม่ต้องรู้เลยครับ
ก็คิดว่ากรรมการเตือนก็น่าจะพ้นเลยนะ
ใช่แพ้เลยครับไม่เตือนร้านนี้ทุกยกอะแค่ทุกยกพี่ก็เห็น
โอ้โห
ถ้าเป็นทุกช่องเขาเตือนหมดอะ